เฮ้ <laughs> ทูจ้ากันทูจ้ากัน สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อป้าลุงเอ้ย เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ่อยเด้อป้าลุง ทูจ้ากันลงทูจ้ากัน บ่ดอก ฮะ อีหลานอนบอนไผนี่ คือไปนอนบอน
ป้าป้า
เออบอนปลา
ป้าป้า
ล่มพี่น้องเอ้ยแก้มจนดำ อาทองคนไทยคลิปอยู่ ด้ม ขี่รถกับอาอยู่ ลำปื้อเลยเจ็บบ่เจ็บบ่ เจ็บบ่ เจ้าคือบ่เมืองเจ้าของ คือให้เจ้าของดม ทุจากันทุจากัน อย่าไปพุ่นน่ะ บ่อนไผ่นี่
โอปา
บ่อนปลา เจ้าคือบ่นอนบ่อนเจ้าอย่า คือเฮ้อ เจ้าคือนอนบ่อนปลา บ่เจ้าคิดฮอดแล้วบ่ อย่าเฮ็ดพัดลมนะแม่หากระเสียบให้นะฮะ ให้มันเต็มก้อนจังดิด เออ ให้มันเต็มก้อน ไปว่าไปเฮบังไพ่นี่ ฮะ อะ ว่ามื้ออื่นไปอยู่น้ำไปตู้แล้วเจ้าเด้อ เด้อ ไม่จ่อยไปแห่บังไฟเด้อ เด้อ เติร์ดตึมเติร์ดตึมเติร์ดตึม เกเกเก ไปว่าฮอนแหลดได้ อืมอีหลาก็ไปอยู่หน้าน้ำตู้อื่นนี่ไปบ่ ไปบ่ อื่นมาเริ่มแห่บุญบังไฟแล้วอื่นพี่น้องกันเนาะ มาดิดมาหัวได้เด้อ เอฟ ซี อยู่ใกล้อยู่เคียงเนาะวันที่สามสิบเด้อจุดบังไฟ ไปบ่ลูก ฮะ ผมยาวแล้วผมนี่ ผมงามแท้ ผมงามเด้ บ่ ผมให้นี่ ผมให้งามเด้นี่ผมไม่งามเด้นี่ ผมไม่งามเด้นี่นะ เอาเขินเอาเขินเอาเขินนะเอาเขินเขินเขิน สบายดีงามกันหนู ใจให้ได้ใจนะ สบายดี ไป ทูจ้าก่อนหนูล่ะ ทูจ้าก่อนไหม คือบุทู บุเก่งแน่นี่ วาสนาเอ้ย วาสนา ลอยเลย ไปสิเยอะเยอะเยอะลอยก่อน วาสนาเอ้ย วาสนา เอาไปใส่นะ ฮะเจ้าสิเอาไปใส่ ฮะ ตุ่มนอนนะ นอนนะ ตุ่มก่อน ผ่าไผ่ ผ่าไผ่ลำดู อุ้ยมินเด้ มินไข่ปลาเลย มิน หอมป่ะจ๊ะเออหอมหอมจ้ะ ลมมั่งลมมั่งเออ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  หอมแห้งวะ แม่เอาผ่าปลาออกไปก่อน ออกก่อน เด้อ แพงนะแห้งบ่ บ่แห้งแห้งบ่เบิ้งไม่จะเอาออกเอาก็เอาออกไปก่อน เอาออกไปให้ผ้าก่อนเด้อเอาให้เออผ้าเลย บ่แม่จะเอาออกไปไว้ให้เออผ้าให้เอาผ้าลมก่อน <laughs> เพลงแห้งทีดี ผ่าพ่อเพิ่นนะ บึ้ตผ้า แม่ตุ้มได้บ่ตุ้มได้บ่นี่แม่จ่อยตุ้มได้อยู่บ่ ตุ้มได้บ่ ตุ้มบ่ได้บ่ อ่ะอ่ะไปค่ะเอาไปเอาไปเอาไปไปค่ะ เฮ้ยไปสิอยากตุ้มผ้าพ่อเพิ่นน่ะ พ่อเจ้าไปใช่ ฮะ พ่อไปใช้ พ่อหล่าไปใช้ ไปใช้พ่อเจ้าน่ะ ไปเวียกแล้วบ่ อืมตกมึงเนี่ย มึงเนี่ยพ่อเอ้ยลูกเจ้าล้มผ่านะ กินฮอดกินฮอดพ่อแห้งเด้วะ โหโหดโหดโหด จับดมจับดมอยู่นี่แหละเพื่อสินอน รับ ฮะ ฮะ มีแห้งวะ อืมอืม มินเด้ มินเด้ผ่าปลานี่ มือมินมิน มินเด้ เอีย มินเด้ หอมบ่ หอมบ่ชื่นใจบ่ ชื่นใจไหมอ้ายอ่ะ โอ้ยหวัดเลย เอาเอาบ่นี่เอาเอาเห็นอะไรบาดนี่ เห็นอะไรบาดนี่ ฮะ มานอนแม่มานอนกินแม่ไหมลูกไว้ ไป เอาผ้าพอมาตุ้มไป นอนกินแม่ไหม วะ วะ วาสนา วาสนาเอ้ย วาสนา อืมตะ อืมตะ โอ้ดิ่นฉันก็ดิ่นแห้ง เลือกคอมเมนต์จังปิดนะ พอบุญไพ่สิมาบ่อื่นนี่ บ่ดีใจบ่ ปะปาวาดสิมาแล้วบ่อื่นนี่เย่เย่เฮ็ดได้เย่เย่นะ แล้วตัวชื่ออะ แล้วตัวหล่าชื่อเราบ่ได้มา แล้วตัวชื่อ เราบ่มาแล้ว อือแล้วตัว ตัวบาด อืมตัวบาดให้บาดดีใจ ดีใจเฮ็ดได้เย่เย่เฮ็ดได้ เย่เย่ ถามพ่ออยู่ตัวลูกบ่เชียว บ่อยู่ฮะ ฮะ ติ้วจ๊ะเอ๋ มามา มาเอ้ยหมู่เราสิเมื่อยได้นี่ บิดบุญเนาะเมื่อปะได้นี่ เมื่อปะบาดนาแล้วนี่ เมื่อปะบาดนาแล้ว ฮะ มาวะ วะ วาสนา เย่ เมื่อหูหลังคือแดงแฮะ หูหลังเป็นหยัง หืม นอนเด็กพี่น้องไอ้หมู่นี้เนาะ คนขี้ดื้อนอนเด็กเด้อมื้อนี้ป้าลุงเอ้ย นอนเด็ก บ่ยอมนอน คือบ่นอน เออนอนเด็กเด้อมื้อนี้จ้ะ ห้องดังแท้นี่นะ เนี่ยต้นจนออกเนี่ยเฮ้ย มินเด้ มินต้นปะเด มินต้นปะเด เฮ้ย บะนานี่ พอแล้วจ้ะ มานอนไหมดุเอาแมมเนี่ย เอาแมมเนี่ย ยับมานอนบอนลูกผีได้ยับขึ้นมานี่ ไว้ นอนป่านนี้ได้ตุ้มพาพ่อเลย นี่ เอายังลูก ตุนบอเอา มันใหญ่กว่าเจ้าแล้วกระตุน ตุนใหญ่กว่าบ้าแล้วกระตุน ตุนใหญ่กว่าบ้านาแล้ว วาสนา วานาเอ้ย สินอนปะไม่จ้อยละบ่ หืม นอนละบ่ เอานอนดูละนอน นอน นอนมาเลย แม่มันรับเลย ได้พ่อก็ได้คุยน้ำเนี่ยเด้ น้ำปลาปลาละก็คุยแหละ นอนเด้อมันเด้อ อีอีอี อีอีอี นอนเด้อนอนเด้อ ปิดบ่ไพ่นี่ปิดไพ่เนาะ เอาคือสิบ่าบ่ปิด นอนเปิดไพ่สิ มันก็เดือมตาได้ <coughs> เอานอนจ้ะนอน โอเค โอเคจ้ะนอน เดี๋ยวมื้ออื่นจัง ดิ่นใหม่นะลูกเนาะ มื้อนี้อีหลานอนเด้อ มันเลิกแล้ว นอนได้แล้วมัน คือสิฮื้อ เอ้ยพาก็นอนเด้ เอ้ยคุมก็นอนเด้ เอ้ยมูก็นอนเด้ มีแต่คนนอนเบิดแหละ มีแต่บ้านนาได้ยังบ่นอน บ้านนาก็ก็แม่จ่อยแน่ <laughs> นอนนอนลูกเนาะ เนาะ ปิดไฟเนาะ อันนี้กินเบิดไปเทื่อหนึ่งเลยพี่น้องเต้าแม่มนี่เบิดเต้าหนึ่งเลย เบิดกวดหนึ่งแล้ว กินเบิดกวดหนึ่งแล้วคนเฒ่าน้อย กินแต่แม่ม เออเออเออแม่ว่าเลยว่าลูกว่าเลยว่าลูก โอเคโอเคจ้ะ โอเคแม่จ่อยค่ะสิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนให้วาสนานอนนอนกินแม่มก่อนเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมวาสนาตาซุ่มซื่นเด้อป้าลุง คลิปนี้ก็ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าเด้อไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดี